สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกสี่ อัปเดตราคาทองล่าสุดมารับชมรับฟังกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม TEWAN Channel นะครับ อัปเดตราคาทองวันนี้ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกสี่ กันนะครับ ซึ่งวันนี้ตามประกาศสมาคมค้าทองคำได้มีการอัปเดตราคาทอง ปรับเพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาท ส่งผลให้ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นแปดพัน บาท ขายออกที่ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท ทองรูปพรรณรับซื้อที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ขายออกที่ สองหมื่นแปดพันหกร้อย บาทครับท่านผู้ชม ราคาทองโลก Gold Spot อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่ เหรียญต่อออนซ์ ค่าเงินดอลลาร์อยู่ที่ เก้าสิบสองจุดสี่เจ็ด จุด และค่าเงินบาทยังคงอ่อนค่าอยู่ที่ สามสิบสองบาท เก้าสิบสาม สตางค์ครับ ราคาทองคำแท่งบวกค่าพรีเมียม และราคาทองรูปพรรณบวกค่ากำเหน็จโดยเฉลี่ย ซึ่งแต่ละร้านจะไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับลวดลาย โปรโมชั่น และส่วนลดของแต่ละร้านครับท่านผู้ชม แนวโน้มราคาทองคำ หากราคาทองคำสามารถผ่านไปได้ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญ ก็จะส่งผลให้ราคาทองคำนั้นพุ่งต่อไปครับ แต่หากหลุดที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญ จะส่งผลให้ราคาทองคำร่วงลงนะครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับราคาทองคำสามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ